วันที่สองแห่งเซิร์ฟเวอร์ ห้าแปดศูนย์ ใน ไอ ดี สายฟรีของเต่าเช เล่นยังไง ซื้ออะไรบ้าง ไปดู
กัน
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต่าเชครับผมวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ ห้าแปดศูนย์ ไปตลอดใน ไอ ดี ของเต่าเชเหมือนเดิมครับผมเป็นวันที่สองนะทุกคนนะก็ชื่อสแตนจานอตเหมือนเดิมครับผมนะมาทุกคนวันนี้นะผมวันนี้เราจบที่เวลสามสิบสี่นะครับผมไม่ถึงสามสิบห้านะครับทุกคนนะแต่สมมุติถ้าใครอัดเยอะๆอาจจะถึงสามสิบห้าได้นะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนนะแล้วก่อนรับชมคลิปต่อทุกคนผมขอฝากร้านเติมเกมที่เป็นโนหนึ่งนะปัจจุบันตอนนี้ผมผม richmanshop ครับผม แป๊บนึงผมพูดติดๆขัดๆไว้ทุกคนนะ richmanshop ผมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง richmanshop นะผมก็สำหรับเกม Black Clover ก็ richmanshop ได้นะครับทุกคนนะหรือ อาร์ วี Free Fire Contra อะไรเนี้ย richmanshop ได้หมดนะครับผมไปดูกันเลยไป
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ blackclovermobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมผ่านเว็บในแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด หรือจะเติมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเติมไวต้อง Richman Shop
โอเคผมเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนะสำหรับ richmanshop เนี่ยผมก็ฝากกันด้วยนะครับผมมาดูอัปเดตอันดับพลังทุกคนอันดับพลังผมตอนนี้อยู่ที่สามสิบผมมาเพื่อติด top ล่อไปหนึ่งแสนแล้วครับผมโอ้โหดูดิ ดูดูพวก top top เซิร์ฟทุกคนหน้าเดิมๆปะหน้าเดิมหรือมีหน้าใหม่มาไหม สายฟรีตังสามสิบเก้าบาทยาว่าซาน ก็เราอยู่ที่ดับประมาณสามสิบนะครับทุกคนนะของเซิร์ฟเวอร์ผมผ่านด่านที่ห้าสิบครับผมแล้วก็ตัวละครสุดแกร่งที่แปดสิบเก้าผมแล้วก็กิวอยู่ที่อันที่เจ็ดครับผมเป็นกิวโลพลคนบิดนะทุกคนนะใครสนใจเข้ากิวก็สามารถทักหาคุณกิตได้ครับผมคุณจารุกิตนะทุกคนนะมีกลุ่มคนไทยนะก็คือเน้นเล่นยาวๆนะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะผมสามารถเข้ากิวมาอยู่ด้วยกันได้นะครับผมไหนดูดิมีใครทักมาหรือเปล่าเออไม่มีใครทักมาเลยเว้ยไม่มีใครทักมามาดูทุกคนวันนี้นะผมเราจะซื้อพลังงานถึงสองร้อยห้าสิบครับผมและป่องม่วงซื้อถึงหกสิบห้านะครับผมแล้วก็เคลียร์ quest ปกตินะซึ่งวันที่สองเนี่ยทุกคนมันจะมีแพ็คสัปดาห์คู่ทุกคนนะแนะนำให้ซื้อนะครับผมเพราะว่าเราจะได้พลังงานมาใช้ทุกวันนะครับทุกคนนะแล้วก็วันนี้เปิดที่เฮาส์ผมเฮาส์เปิดนะครับวันนี้ เฮาส์เปิดไปดูกันเฮาส์เปิดผมก็ซัด figure ไปถึงกลุ่มที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญทุกคนนะปาร์ตี้ตรงนี้นะครับผมเน้นย้ำให้เข้ามาเอานะครับผมให้เข้ามารับเล่นตลอดนะทุกคนนะเพราะว่ามันจะได้เพชรนะเห็นปะเนี่ยเห็นไหมได้ยี่สิบเพชรคือแบบเพชรโคตรสำคัญนะทุกคนนะและช่วงแรกๆอ่ะเราจะสามารถหาเพชรได้เยอะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะทุกคนนะนี่ผมได้ไหมสามสิบห้าเพชรละแค่กดเข้ามารับเนี่ยรับไอปาร์ตี้ทุกคนนะอันนี้เราทำ quest ของเราไปด้วยครับผม ได้อีกสิบเพชรโคตรตึงเนี่ยทุกคนทำ quest ไปครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับผม ปึ๊บโอเครับ quest house ไปทุกคนนะแล้วก็วันนี้ครับผมแจกเป็นราชาใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้ตัวที่เราต้องการนะผมเพราะเราต้องการทำไมเราต้องการเพราะว่าเรามีลูกแก้วจิงโจ้จิงโจ้ตรงนี้ผมรอประสานจิงโจ้จิงโจ้เลยครับผมและตรงนี้ก็แลกไปเลยครับผมนี่จิงโจ้จิงโจ้เหมือนเดิมครับผมเศษลูกแก้วคือแบบโคตรตึงโคตรอันตรายครับผมนะแล้วก็วันนี้ผมไซตามะครับผมสำรวจเปิดนะทุกคนนะไอภารกิจไซตามะผมมันจะเปิดสำรวจนะผมก็เราสามารถเข้าไปสำรวจได้เลยครับผมนี่ทุกคนสำรวจทีละสิบครั้งไปเลยครับผมนี่ผมกดให้ดู ฟึบอ่าสำรวจทีละสิบครั้งได้เลยผมสำหรับวันที่สองนะมันก็จะปลดฟังก์ชันประมาณนี้ครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะทุกคนนะถ้าเรายังไม่ถึงเวลสี่สิบเราสามารถรีตัวละครได้หนึ่งตัวนะครับผมก็ฟิลฟิลทุกคนนะใครได้ใครตอนแรกเมื่อวานบางคนอาจจะปั้น อี ไอ อังนะไอ้ลูกน้องอะตอมิกก็วันนี้สามารถเปลี่ยนมาปั้นราชาใต้ดินได้เลยนะครับผมส่วนตรงนี้ซามะเอ้ย <laughs> สามะอะไรอะไซตามะ story ทุกคนนะผมก็จะอัพเป็นรูปรูปพวกนี้ต่อได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวค่อยมาอัพกันนะครับผมแล้วก็ทักษะทุกคนทักษะก็ปลดไปเลยผมอันนี้ปลดไปเลยเพิ่มความเร็วภารกิจครับผมเปิดไปเลยทุกคนนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะไซตามะตรงนี้เราสามารถดูโฆษณาได้ด้วยนะครับผมอันนี้กดไปเลยทุกคน อ่ะเรากดไปเลย เราสามารถดูโฆษณาได้ด้วยนะผมสำหรับไซตามะนะครับผมตรงนี้ทุกคนนะถือว่าของดีแล้วก็ที่สำคัญทุกคนอันนี้คือที่สำคัญนะที่ผมแนะนำให้ทุกคนนะคือสายฟรีเราต้องเน้นดูโฆษณาทุกคนอย่างที่บอกไอ้โฆษณาวงล้อแล้วก็แต่พลังงานนะแล้วก็โฆษณาตรงนี้ผมโฆษณาพวกรับ อี เอ็กซ์ พี อย่างเงี้ยเราก็ต้องดูเพิ่มนะทุกคนนะเพราะว่าผมบอกเลยนะ อี เอ็กซ์ พี อ่ะช่วงหลังๆอ่ะทุกคนใช้เยอะมากใช้ไม่พอนะเว้ยช่วงกลางๆเกมดีกว่าช่วงกลางเกมเพราะช่วงหลังๆอ่ะช่วง late game มันใช้กันพอแล้วแต่ช่วงกลางเกมอ่ะมันใช้กันไม่พอนะผมนะ มาดูทุกคนวันนี้มีกิจกรรมอะไรมาบ้างอันนี้ใช้จ่ายอันนี้อัญเชิญเราอัญเชิญไปหกโลผมก็ยังมี เอส อาร์ ตัวที่สองโผล่มาใน ไอ ดี นะครับผมอ่ะอันนี้ก็มีพิชิตรางวัลนะผมพิชิตความแข็งแกร่งนะทุกคนนะแล้วก็อันนี้ก็ออนไลน์ผมรับโบนัสปกติทุกคนแล้วก็ลานประลอง rank Silver ครับผมลานประลอง rank Silver มีสอบเลื่อนขั้นหรือยังเป็นวันพรุ่งนี้ผมลานประลอง rank Silver ทุกคนนะสอบเลื่อนขั้นพรุ่งนี้นะก็ต้องตื่นเช้าๆก็มาอัดเลยนะครับผมสำหรับในเซิร์ฟเวอร์ห้าแปดศูนย์นะผม อันนี้ก็มีซุยริวผมอัญเชิญซุยริวใครอยากได้ก็ไปสามารถไปจัดกันได้ผมสำหรับซุยริวนะครับผม โอเคอะทุกคนพาดูโบนัสการเติมเงินของผมก่อน ไอดีนี้เป็นไอดีสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนนะไม่มีการเติมแม้แต่หนึ่งแบงค์นะครับผมเออ อันนี้ผมขอซื้ออันนี้ได้ไหมโอ้โหเพชรผมไม่พอดิทุกคนผมจะเปิดจะเปิดตัวแดงสักหนึ่งโลไงเพชรผมไม่พอเสียดายมากนะเออก็น่าจะหาเพชรไม่ได้นะครับทุกคนนะผมขอดูหน่อยว่าเราสามารถหาเพชรจากไหนได้บ้างอีก ดูแป๊บนะทุกคนนะอันนี้ปลด figure กลุ่มที่สองแล้วต้องเวลสามสิบห้านะครับผมก็ ยังไม่ถึงนะครับผมเดี๋ยวดูซิเราสามารถหาตัวแดงได้ไหนอันนี้ได้รับ เอส เอส อาร์ สามตัว อันนี้ปลดล็อกตัวละครหกตัวถึงสองดาวอันนี้น่าจะได้อีกใบหนึ่งทุกคน ถึงสองดาวใช่ไหมอันนี้น่าได้ใบใบผมปลดลิลินไปนะ ขอปลดลิลินนะครับผมปึ๊บหนึ่งดาว แล้วก็สองดาวโอเคปลดลิลินไปทุกคน ผมก็จะได้อีกใบหนึ่ง ณตรงนี้นะผมได้อีกใบหนึ่งครับผมอ่าได้ตัวแดงมาอีกใบหนึ่งครับผมสวยๆทุกคนจังหวะนี้ แต่ผมว่าขาดอีกใบหนึ่งอยู่ดีอะ ในการเปิดนะขาดอีกใบหนึ่งอยู่ดี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน อดเปรี้ยวไว้กินหวานอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะ อ่าก็ซื้อประมาณนี้แล้วก็ตัวดำยังไม่เข้านะผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์อย่างนี้ทุกคนนะตัวดำก็จะเข้าประมาณช่วงสิ้นเดือนนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับวันที่สองของสายฟรีในเซิร์ฟเวอร์ห้าแปดศูนย์นะทุกคนนะก็สำหรับใครอยากเข้ากิลก็สามารถติดต่อมาที่คุณจารุกิจได้นะครับผมหรือทักมาหาผมได้นะเดี๋ยวผมจะรับเข้ากิลให้นะครับทุกคนนะก็เซิร์ฟเวอร์นี้ก็เล่นยาวๆนะผมนะอ่ะมาดูการอัพตัวทุกคนนะก็ตอนนี้วัคซีนแมนก็อัพประมาณนี้ผมวันนี้ก็ฟือฟาร์มของฟ้าได้นะทุกคนนะแต่ก็ยังไม่ต้องฟาร์มก็ได้นะผมหรือบางคนก็อาจจะไปฟาร์มฟาร์มฟาร์มบ้างก็ได้ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องลงดันเวลสี่สิบแล้วถ้าเราไม่มีของฟ้าเลยอ่ะมันจะเวลสี่สิบอ่ะมันจะผ่านค่อนข้างยากนะทุกคนนะใครจะใช้กระป๋องม่วงตอนนี้ก็สามารถใช้ได้ผมหรือจะรอใช้ตอน เวลสี่สิบทีเดียวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ทุกคนนะแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ ประมาณนี้มาอัปเดตตัวละครผมก็จะทำราชาใต้ดินเนี่ยทุกคนทำไว้ก่อนนะแต่ก็คือเราไม่ได้อัพอะไรมันสุดอยู่แล้วเราทำไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรีมันอ่ะให้จิงโจ้จิงโจ้ร่าง เอส เอส อาร์ บวกเลยนะครับผมแล้วก็บอลทองแล้วก็หน้ากากหวานนะผมแล้วก็เจนอสนะครับผมเป็นหลักนะทุกคนนะในทีมตอนนี้ผมที่ปั้นนะครับผมเป็นประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมในการทำคลิปต่อไปนะผมนะแต่เซิร์ฟเวอร์ห้าเจ็ดหกก็ยังเล่นอยู่นะผมห้าเจ็ดหกก็รับคนเข้ากิวเหมือนเดิมนะครับผมประมาณนี้ทุกคนนะขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ